ที่ปฐมอโศกเนี่ยมันเหมือนเป็นบ้านเก่า เป็นบ้านเก่าของเราเพราะว่า เราได้เกิดทางจิตวิญญาณก็เพราะปฐมอโศก สมัยที่อยู่กลุ่มเพื่อนบุญอโศกนะก็ได้มาที่นี่ประชุมกลุ่มทุกเดือน มาร่วมกิจกรรมที่นี่บ่อยเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านที่สุพรรณ แต่นี้มาครั้งนี้ก็เหมือนกับกลับมาบ้านเก่าอีกอย่างก็คืองานพุทธาภิเษกเนี่ย พ่อครูเนี่ยจะมีเพชรนะพ่อครู จะบอก เพชร จะปล่อยเพชรออกมา <laughs> เราก็ อย่างเมื่อวานนี้ก็โอ้ได้เพชร เม็ดงาม แล้วก็รอบนี้พ่อครูสอนธรรมะเนี่ยลงรายละเอียด นะคะก็คิดว่าได้ประโยชน์มากนะคะมาครั้งนี้เนี่ย ได้ประโยชน์มากๆเลยได้ตั้งใจ นะคะ โดยเฉพาะพอเราเปลี่ยนรูปแบบเป็นปะแล้วเนี่ย เราก็วินาทีแรกนั้นเนี่ยเราก็ได้ตั้งใจที่จะปฏิบัติเอาจริงเอาจัง เพราะว่าตัวเราก็อายุมากแล้วถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของชีวิตแล้ว ถ้าจะเทียบ ก็คือวัยกลางคนแล้วกันเนาะเรายังไม่แก่วัยกลางคนแล้วเป็นวัยที่น่าจะได้เรียนรู้ศึกษาธรรมะอย่างจริงจังเพราะว่าเราก็ทุ่มเทมาครึ่งชีวิตแล้วเนาะ แล้วก็พ่อครูก็อายุมากแล้วนะ ถ้าเกิดว่าพ่อครูไม่อยู่เนี่ยถ้าเราไม่เร่งภาคเพียรในขณะที่พ่อครูยังอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่มีพ่อครูแล้วเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจเลยนะคะว่าจิตวิญญาณเราเนี่ยเราจะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนมันคงจะขนาดพ่อครูอยู่เราก็ยังรู้สึกว่ามันยาก ถ้าพ่อครูไม่อยู่เนี่ยมันจะยากขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องคอยเตือนตัวเองเสมอๆว่าจะต้องเอาจริง ตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังแล้วก็เอามาปฏิบัติเอาสภาวะตัวเองมาเทียบเคียงและตั้งใจปฏิบัติตอนนี้ก็ฝึก อปนกธรรม3เรื่องการกินโภชเนมตัญญุตาเรื่องการตื่นเรื่องการนอนนะคะ ก็ตั้งใจ จะตั้งใจทุ่มเทเพื่อกตัญญูต่อพ่อครู ที่ ผู้มีพระคุณต่อเราอย่างสูงสุดในชีวิตค่ะ